พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบเอ็ดชื่อทีฆนิกายเป็นสุตตันตปิฎก พระไตรปิฎกเล่มนี้ยังอยู่ในประเภททีฆนิกายคือหมวดพระสูตรขนาดยาว และปาติกวรรคคือวรรคที่เริ่มต้นด้วยปาติกสูตร ในวรรคนี้มีสิบเอ็ดสูตรตามลำดับดังนี้ หนึ่ง ปาติกสูตร ว่าด้วยชีเปลือยบุตรแห่งปาติกะช่างทำถาดผู้คุยโอยกตนเสมอด้วยพระพุทธเจ้า สอง อุทุมภริกสูตร ว่าด้วยเหตุการณ์ในปริพาชการามซึ่งพระนางอุทุมภริกาสร้างถวาย กล่าวถึงการโต้ตอบระหว่างพระพุทธเจ้ากับนิโครธปริพาชกหรือนิโครธปริพาชกเรื่องนักบวช สาม จักรวัติสูตร ว่าด้วยพระเจ้าจักรพรรดิและความเสื่อมความเจริญแห่งศีลธรรมและเรื่องพระเมตไตรยพุทธเจ้า สี่ อัคคัญญสูตร ว่าด้วยบุคคลผู้เลิศกว่าคนอื่นด้วยความรู้และความประพฤติ แสดงถึงเรื่องวรรณะเรื่องชั้นแห่งบุคคลสี่ประเภท รวมทั้งที่มาเดิมของโลกซึ่งเป็นต้นเรื่องของวรรณะสี่ ห้า สัมปสาทนียสูตร ว่าด้วยคุณธรรมที่น่าเลื่อมใส กล่าวถึงคำพรรณนาพระคุณอันน่าเลื่อมใสของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระสารีบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาค หก ปาสาธิกสูตร ว่าด้วยพระธรรมเทศนาที่น่าเลื่อมใส กล่าวถึงธรรมวินัยที่กล่าวไว้ไม่ดีและที่กล่าวไว้ดีพร้อมทั้งข้อปฏิบัติของสาวก เจ็ด ลักขณสูตร ว่าด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการพร้อมด้วยเหตุผลที่ให้เกิดลักษณะนั้นๆ แปด สิงคาลกสูตร ว่าด้วยสิงคาลกมานพส่วนใหญ่เป็นการสอนธรรมะของผู้ครองเรือนและเรื่องทิศหกที่อุปมาด้วยบุคคลหกประเภท เก้า อาตานาติยสูตร ว่าด้วยการรักษาในอาตานาตานคร ซึ่งท้าวจาตุมมหาราชกราบทูลพระผู้มีพระภาค สิบ สังคีติสูตร ว่าด้วยการร้อยกรองหรือสังคายนาคำสอนพระสารีบุตรได้แสดงธรรมเป็นตัวอย่างในการจัดประเภทคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นหมวดหมู่ซึ่งเป็นแบบอย่างของการสังคายนาในภายหลัง สิบเอ็ด ทสุตตรสูตร ว่าด้วยหมวดธรรมะอันยิ่งขึ้นไปจนถึงสิบเป็นการแสดงธรรมของพระสารีบุตรจำแนกธรรมะหมวดหนึ่งหมวดสองจนถึงหมวดสิบ ซึ่งเป็นตัวอย่างแห่งการร้อยกรองพระธรรมวินัยได้ดีเช่นสังคีติสูตร